ผมสุธีวงศ์ศิโรจน์กุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสี่แสงการโยธาหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าจำกัด ผลิตภัณฑ์ซานี่จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นมี equipment เข้ามาหลายหลายรูปแบบซานี่ก็เริ่มมีตัวแทนที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นโดยตรงเราคิดว่าการบริการน่าจะดีและเครื่องจักรที่ดูแล้วเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าเชื่อถือ ตอนนี้ที่ของเรานะฮะก็จะใช้เป็นรถขุดใช้ผลิตภัณฑ์ซานี่นะฮะมาเป็นเวลาประมาณปีเศษการบริการในด้านการ Service Maintenance ก็ฮะก็แจ้งไปแล้วก็ให้มาทันทีทันใด ในการที่จะใช้ซานี่นะฮะเทคโนโลยีใกล้เคียงกันหมดอยู่ที่ว่าการใช้งานเรายังไม่เคยพบปัญหาที่จะต้องแก้ไขจุกจิกใน equipment ที่ของซานี่ที่เราเอามาใช้ครับ เท่าที่ผมใช้ซานี่มาจริงๆเนี่ยยังไม่เคยพบปัญหาของ equipment เลยการบริการก็ให้ตรงตามตามกำหนดเวลาที่ควรที่จะปฏิบัติ